ส่วนช่วงนี้ใครที่มีทองคำอยู่ในมือเนี่ยยังถือว่าโชคดีกว่าคนทั่วไปนะคะ เพราะว่าราคาทองปรับขึ้นคืนหนึ่งในในแต่ละคืนแต่ละวันเนี่ยยังคงสูงกว่าราคาที่หลายๆคนซื้อเอาไว้ ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกค่ะ ช่วงนี้ใครมีทองก็ออกมาขายกันใหญ่เลยนะคะ
แต่ทีนี้มันก็ไม่ได้สบายใจกันซะทีเดียวนะคะว่าใครมีแล้วก็จะขายไปได้ในเวลานี้ทั้งหมดเพราะทองยังผันผวนค่ะเปิดตลาดมาวันนี้เนี่ยทองคำปรับตัวลดลงมาห้าร้อยบาทต่อบาททองคำนะคะปัจจัยสำคัญก็มาจากสัญญาณที่ดีว่าการเจรจาดูจะมีความหวังมากขึ้นนะคะหลังจากที่ยูเครนแสดงท่าทีว่าจะไม่เข้าร่วมนาโตมีแนวโน้มว่าราคาทองคำจะลดลงไปได้อีกค่ะ เช้านี้เปิดตลาดทองมา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีราคาทองคำปรับตัวลงมาทันทีห้าร้อยบาทค่ะตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการเปลี่ยนท่าทีของผู้นำยูเครนที่จะไม่เข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความไม่พอใจของรัสเซียก็อาจจะมีผลให้การเจรจาในครั้งถัดไปนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์ได้นะคะนั่นก็ทำให้ราคาทองคำน่าจะอ่อนลงไปได้อีกค่ะ แต่วันนี้ราคาซื้อขายทองคำแท่งและทองรูปพรรณยังคงทะลุ สามหมื่น บาทนะคะทำให้ทองคำถูกเทออกไปที่ร้านค้าทองคำจำนวนมากค่ะอย่างที่พิษณุโลกกำแพงเพชรประชาชนก็หวังจะได้รับส่วนต่างนำเงินสดไปใช้จ่ายในครอบครัว คนที่เอาออกมาขายมีทั้งรายเล็กรายใหญ่ค่ะฝั่งร้านทองเขาก็ประเมินสถานการณ์กันอยู่เหมือนกันเชื่อว่าราคาจะยังคงสูงแบบนี้ต่อไปอีกสักพักค่ะ
ส่วนใหญ่เอามาขายขายทำกำไรกันก่อนครับ
อืม ครับเรารับซื้ออยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณสามหมื่นแปดร้อยครับ
อืมครับเอ่อการรับซื้อเยอะๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อทางร้านเราไหมครับ
ต่อบาท อ่าไม่มีครับเพราะว่าเราก็รับซื้อลูกค้ามาทีแล้วเราก็ส่งส่งขายต่อ
อืม
ทีหนึ่งครับ
ครับเอ่อแล้วลูกค้าให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมเขาถึงเร่งขายในตอนนี้
อ่าคงเห็นว่าช่วงนี้น่าจะเป็นราคาสูงสุด ของราคาทองอะฮะก็เลยมามาเทขายกันก่อน
อืม
แต่ผมคิดว่าอนาคตถ้าสงครามนี้เงียบเงียบไปแล้วก็ราคาทองอาจจะลง ไปอยู่ราคา ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน ต้นๆนะครับ
แต่ก็หมายว่าช่วงนี้ราคาทองอาจจะเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมครับ
ก็รู้สึกว่าช่วงนี้วันนี้ที่ขึ้นมาสูงสุดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันจะสูงกว่านี้ไปอีกก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์โลกก็รับรู้กันมากแล้วครับ
เมื่อวานนี้ดิฉันตรวจสอบกับสมาคมค้าทองคำคุณผู้ชมทราบไหมคะวันเดียวเนี่ย ปริมาณการซื้อขายทองคำเอาเฉพาะการขายกลับไปให้ร้านทองเนี่ยหมื่นล้านวันเดียวนะคะซึ่งบรรดาร้านทองเขาก็เผชิญกับความเสี่ยงกันอยู่เหมือนกันตอนนี้เนี่ยรับซื้ออย่างเดียวต่อไปนี้ก็ต้องขายออกให้ได้นะคะถึงแม้จะมีสัญญาณที่ดีสมาคมค้าทองคำเขาก็เตือนว่าการเจรจาต้องดูกันยาวๆค่ะราคาทองคำน่าจะยังไม่ลดลงไปกว่า สามหมื่น บาทแต่ไม่ใช่การปรับฐานราคาทองคำนะคะนี่เป็นผลที่เกิดขึ้นระยะสั้นจากสงคราม เตือนว่าความผันผวนทองคำเนี่ยมันยังมีอยู่ แนะนำหลีกเลี่ยงการซื้อทองคำแท่งในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ เนื่องจากแนวโน้มราคาเนี่ยอาจจะปรับตัวลงมาได้อีกเล็กน้อย อาจจะเปิดมาวันจันทร์คุณผู้ชมอาจจะช็อกก็ได้นะคะ ซื้อในช่วงเสาร์อาทิตย์ราคาหนึ่งเปิดมาวันจันทร์ ราคาอาจจะทำให้คุณผู้ชมขาดทุนได้ค่ะ
แต่ว่าการเอาทองคำมาขายก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาขายเก็งกำไรทำกำไรกันในระยะสั้นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ยอมเอาทองออกมาขาย เพราะว่าเขาไม่มีเงินจะซื้อสินค้าที่ราคาแพงขึ้นแล้วค่ะ การซื้อขายทองคำที่ขอนแก่นเช้าวันนี้ค่ะ ห้างทองกาญจนาที่ถนนกลางเมืองเขตเทศบาลเมืองขอนแก่น มีคนเอาทองมาขายนะคะ ก็บอกว่าจำเป็นต้องเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัวให้เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะ นางพันธิพาภูนีที่เป็นผู้จัดการร้านทองก็บอกว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำพอมันปรับตัวสูงขึ้น คนก็ขนทองออกมาขายกันจำนวนมาก ทางร้านก็เตรียมเงินทุนสำรองเอาไว้แล้วค่ะ ถ้าไปดูที่จังหวัดเลยเช้านี้คึกคักเหมือนกันนะคะ ผู้จัดการร้านทองให้ข้อมูลบอกว่ามีประชาชนที่เขาซื้อทองสะสมเอาไว้หลายปีก็ทยอยเอาทองมาขายค่ะ บางคนเนี่ยเอาทองคำรูปพรรณมาขายน้ำหนักรวมกว่าหกบาท ได้เงินรวมๆไปแสนแปดค่ะ ส่วนที่บึงกาฬค่ะ เช้าวันนี้บรรยากาศยังเงียบเหงาอยู่ ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากราคาทองคำที่ผันผวนและลดลงจากเมื่อวานนะคะ หลายๆคนก็เลยรอสถานการณ์กันก่อน แต่ว่าทางร้านก็เตรียมเงินทุนสำรองเอาไว้เผื่อไว้ค่ะ
ค่ะดิฉันสอบถามร้านทองคำนะคะ ว่าเวลารับซื้อไปมากๆแบบนี้เนี่ยแบกรับความเสี่ยงกันไว้แค่ไหน ร้านค้าทองคำเขาบอกว่าทางออกก็คือหลอมเป็นทองคำแท่งค่ะแล้วก็ขายออกไปยังต่างประเทศนะคะ
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของการบริหารจัดการของร้านทองเนี่ยเป็นเป็นแผนทางธุรกิจที่สำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าในช่วงที่ราคาทองขึ้นแบบนี้ยังไงก็ต้องรับมือกับการเทขายของประชาชนที่คงจะห้ามไม่ได้นะคะ